สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam สงสัยว่าทำไมวันนี้ถึงหันข้างขนาดนี้นะคะ ก็เพิ่งกลับมาจากชัยภูมิเนาะก็คือไปปฐมนิเทศค่ะเรียนเสาร์อาทิตย์ ก็เลยมาแต่งหน้าเล่นสักหน่อยแล้วก็ลบออกครึ่งนึง ให้ดูว่าผู้หญิงเรา เมคอัพกับไม่เมคอัพมันต่างกันไหมโคตรต่างเลย <laughs> ตรงนี้ก็ได้ครึ่งนึงนะคะ ดูสิ เช็ดออก เช็ดเครื่องสำอางออก แล้วก็มาถ่ายดู แบบหน้ามันมากเลยค่ะ ดูเป็นตุ่มยุงตุ่มยุง ตาก็ลบออกด้วยมันเลยช้ำๆนิดนึง คิ้วคิ้ว คิ้วมันสีคิ้วติดดีมาก ออกยากที่สุดเลยค่ะเพื่อน แล้วก็สวยงาม แปลก โคตรแตกต่าง ให้เห็นกันไปจะๆนี่ดั้งแมวไม่มีดั้งเห็นไหม ตอนแรกมีนะว่าไหลลงมาได้สวยเลย ตรงนี้โอ้ดู แปลกไหมล่ะ นี่คือคนผิวสองสีนะคะ ให้ดูอีก สีการเล่นสี อุ้ย ทำเล่น มันไม่มีอะไรทำเนาะ สวยสวยข้างนี้สวย ข้างนี้ก็สวยธรรมชาติ ก็ไปแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็ไม่มีอะไรทำ คิดหาอะไรทำ ก็คิดถึงเพื่อนๆ แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรด้วย แต่หันข้างนี้ดีกว่า หันข้างนี้พูด ก็ขอให้เพื่อนๆตั้งใจเรียนนะ <laughs> โคตรต่างอะ ให้เห็นชัดเจนไง ก็ปุ๊กเป็นคนดำ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย